สวัสดีครับ ขณะนี้ทุกคนอยู่ในเกม Doraemon Story of Seasons โดยการที่โดบิตะจะต้องทำการบ้านฤดูร้อน แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มทำเลยทะเลาะกับคุณแม่ยกใหญ่ เลยหนีออกมาที่สวนสาธารณะ และได้พบกับเมล็ดประหลาดที่นั่น ซึ่งในระหว่างที่โดราเอมอนได้ผ่านมาเจอนั่นเอง และได้นำเมล็ดประหลาดนั้นกลับมาเพื่อดูว่าเป็นเมล็ดอะไร แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเมล็ดนั้นคือเมล็ดอะไร ทั้งคู่เลยตัดสินใจนำเมล็ดที่เจอนั้นไปปลูกที่ภูเขาหลังโรงเรียน และได้ชวนพวกเพื่อนๆที่กำลังจะไปทำการบ้านเนี่ยมาดูด้วยกัน แต่ต้นไม้นั้นกลับเติบโตเร็วผิดปกติ และเกิดพายุขึ้นในระหว่างที่เติบโต นั่นและเกิดช่องว่างกาลเวลามิติขึ้นทำให้พวกโนบิตะและเหล่าพ้องเพื่อนได้หลุดเข้าไปอีกช่วงเวลาหนึ่ง และด้วยความโกลาหลลนลานนะโดเรมอนเนี่ยที่พยายามหยิบของต่างๆเพื่อมาช่วยชีวิตตัวเองและเพื่อนๆนะก็ได้ทำของวิเศษบางส่วนนั้นหายไป โดราเอมอนที่ได้ฟื้นขึ้นมาก็ได้พบกับพวกลิงที่กำลังขโมยของวิเศษไปเลยไล่ตามไป ในระหว่างนั้นชิซุกะก็ได้ฟื้นขึ้นมาและปลุกเพื่อนๆ กับโนบิตะที่สลบอยู่ หลังจากนั้นโดเรมอนก็โดนหมีไล่กลับมาจากป่า ก็เลยตามลิงพวกนั้นไม่ทัน โนบิตะและพวกเพื่อนได้เดินออกมาจากป่าและมาเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกโนบิตะเนี่ยได้พบกับฮามอน โนบิตะเลยเล่าให้ฮามอนฟังว่าโดนพายุพัดมา และดูเหมือนจะเคยมีคนที่โดนพายุพัดมาที่หมู่บ้านนี้เหมือนกัน ฮามอนเลยบอกให้พวกโนบิตะเนี่ยเข้าบ้านไปเจอคุณย่าลาวี่ นะและให้พวกโนบิตะเนี่ยพักที่นี่ก่อน วันรุ่งขึ้น เทศมนตรีก็ได้มาที่บ้านและบอกว่าพวกเด็กๆเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องช่วยทำงาน และด้วยความช่วยเหลือของราวี่ จึงให้พวกโนบิตะเนี่ยเป็นข้อยกเว้น แต่พวกโนบิตะเนี่ยก็ตกลงว่าไหนๆก็ต้องอยู่ที่เมืองนี้แล้วไปอีกนานเนี่ยก็เลยคิดว่าก็น่าต้องช่วยอะไรบ้าง เลยออกไปหางานทำกัน หลังจากกินข้าวเสร็จ ฮามอนก็ได้อาสาพาโนบิตะเนี่ยไปเดินดูหมู่บ้าน และแนะนำทุกคนในหมู่บ้านให้รู้จัก ซึ่งหลังจากนั้นโดเรมอนและโนบิตะก็ได้ไปยืนคุยกันที่หน้าบ้านของเรม นายกเทศมนตรีของหมู่บ้านนี้ นายกเทศมนตรีเนี่ยก็เลยคิดว่าโดเรมอนเนี่ยน่าสงสัย เลยบังคับให้ทำงานอยู่ด้วยกัน และดูเหมือนจะมีแค่โนบิตะคนเดียวเท่านั้นที่ยังไม่มีงานทำเลย โนบิตะก็เลยไปปรึกษากับฮามอน ฮามอนจึงให้โนบิตะเนี่ยไปทำงานในฟาร์มอีกแห่งหนึ่งนะที่ไม่มีคนดูแลของเขาเอง ขณะที่โนบิตะทำฟาร์มมาเหน็ดเหนื่อย จึงได้มาเดินเล่นในเมือง และได้พบกับคุณย่าลาวี่ คุณย่าได้เล่าเกี่ยวกับเทพธิดาให้ฟังว่า เธอนั้นเคยเจอกับเทพธิดามาก่อนเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้ว ตอนที่เธอยังอายุเท่าๆโนบิตะ พี่ชายของเธอเนี่ยได้พาสาวแปลกหน้าคนหนึ่งมาที่บ้าน และในตอนนั้น Elder Tree ก็ได้เกิดขึ้นมาพอดี ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็เชื่อว่า Elder Tree เนี่ยได้นำความอุดมสมบูรณ์มาสู่หมู่บ้านแห่งนี้ แล้วคนที่นำ Elder Tree มาให้ก็คือหญิงสาวปริศนานั่นเอง ชาวบ้านเลยเชื่อว่าหญิงสาวคนนั้นเป็นเทพธิดาที่มาคอยช่วยเหลือหมู่บ้านให้อุดมสมบูรณ์ และเป็นไปได้ว่าเทพธิดาเนี่ยอาจจะสามารถพาโนบิตะและเพื่อนๆเนี่ยกลับไปในยุคของตัวเองก็ได้ แต่ฮามอนก็ได้บอกกับโนบิตะว่ามันผ่านมาตั้งแปดสิบปีแล้วแถมเทพธิดาเนี่ยก็ได้หายสาบสูญไปตั้งนานแล้วด้วยแต่ว่าพวกโนบิตะก็ยังคงเชื่อและก็ลองหาดูเพราะว่ามันอาจจะเป็นหนทางเดียวในการกลับบ้านของพวกเขา ในขณะที่พวกโนบิตะกำลังตามหากันในวันหนึ่งโนบิตะและเพื่อนๆก็ได้เจอกับหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งและรู้ว่าเธอนั้นชื่อเวร่าเป็นคนที่มาจากโลกอนาคตเช่นกันเธอเนี่ยมาที่นี่ได้เพราะเธอเนี่ยได้ปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งและต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยก็เกิดโตขึ้นมาโดยทันทีและทำให้เกิดพายุแห่งกาลเวลาเกิดขึ้นและมันได้พาเธอมายังที่แห่งนี้ซึ่งเหมือนกับตอนที่โนบิตะมาที่นี่ไม่มีผิด แต่โดราเอมอนก็เหมือนจะไม่ค่อยไว้ใจเวร่าสักเท่าไหร่เพราะเธอนั้นดูแปลก นะและเวร่าเนี่ยก็ได้บอกกับพวกโนบิตะและเพื่อนๆว่าการที่จะกลับบ้านนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ของที่มีพลังในการดลใจสร้างความจริง มีพลังแห่งกาลเวลาและมีพลังแห่งธรรมชาติซึ่งของวิเศษของโดราเอมอนเนี่ยก็มีพลังแบบนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งของพวกนั้นเนี่ยก็ได้หายไปหมดแล้วในระหว่างที่พวกตนมาที่นี่โนบิตะจึงกลับไปทำฟาร์มและช่วยเหลือชาวบ้านจนได้กำไลแห่งภูตมาจึงเอามาให้เวล่าเวล่าได้เล่าเกี่ยวกับลูกๆของเวล่าให้ฟังว่าพวกตนนั้นพลัดพรากกันตั้งแต่ตอนที่ต้นไม้ต้นนี้เกิดแรกๆเมื่อแปดสิบปีที่แล้วและทำให้พวกโนบิตะเนี่ยตัดสินใจช่วยตามหาซึ่งผู้ชายที่มีอายุแปดสิบปีกว่าๆในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีแค่สองคนเท่านั้นนั่นก็คือเรมเทศมนตรีและคุณปู่ทอรัสที่อยู่ที่ฟาร์มปศุสัตว์นั่นเองพอทุกคนออกมาจากป่าอยู่ๆฝนก็ตกขึ้นมาทุกคนเลยตกลงกันว่าจะไปหลบฝนกันที่บ้านของฮามอนพอมาถึงก็ดูเหมือนว่าฮามอนเนี่ยจะกำลังกังวลเกี่ยวกับอะไรสักอย่างอยู่พวกโนบิตะก็เลยถามและได้รู้ว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะมีพายุพัดเข้ามาอีกรอบและฮามอนเนี่ยก็ดูเหมือนจะกลัวพายุมากๆเลยโนบิตะก็เลยปลอบใจฮามอนว่าอย่ากังวลไปเลยจำที่คุณย่าราวีบอกไม่ได้เหรอว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยจะคอยปกป้องคนในเมืองนี้แต่ฮามอนก็บอกว่าอย่าไปเชื่อเรื่องที่คุณย่าราวีเล่าให้ฟังมากดีกว่าเพราะเมื่อแปดสิบปีก่อนพายุเนี่ยก็ได้พัดคนในหมู่บ้านปลิวหายไปเหมือนกันและหนึ่งในนั้นก็มีคนสำคัญของคุณย่าราวีอยู่ด้วย แต่คุณย่าราวีก็ยังคงเชื่อว่าต้องปลอดภัยและอาศัยอยู่ที่ไหนสักแห่งอย่างแน่นอนแต่ฮามอนก็ไม่เชื่อเรื่องนี้มากนัก ในหมู่บ้านอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดคนเนี่ยเข้าไปกินอาหารที่ร้านอาหารกันอย่างล้นหลามจนพวกโนบิตะเนี่ยก็รู้เข้าและสงสัยว่าสาเหตุเนี่ยมันน่ามาจากแมวกวักของวิเศษของโดราเอมอน เราอะจึงไปนำแมวกวักเนี่ยไปให้เวล่าแล้วเวล่าเนี่ยก็ทำการเรียกฝนให้พวกโนบิตะดูเพื่อให้พวกโนบิตะเนี่ยเชื่อใจพวกโนบิตะเนี่ยก็เลยออกมาแล้วก็เห็นฮามอนเนี่ยกำลังเอาของมาให้เทพธิดาแต่ก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปนัก ต่อมา เมื่อเราเอาของอีกสองอย่างมาให้กับเวล่า เวล่าจึงได้เตรียมตัวที่จะพาทุกคนเนี่ยกลับบ้าน แต่นั้นเกิดปัญหาขึ้นซะก่อน เวล่าเลยต้องเล่าความจริงว่าเธอเนี่ยเป็นคนมาจากอนาคตในยุคที่ใกล้ๆเคียงกับยุคของโดราเอมอน และเธอเนี่ยกำลังทำงานวิจัยอย่างหนึ่งซึ่งก็คือ bio machine หรือก็คือเครื่องจักรรูปต้นไม้ เพื่อส่งกลับไปปลูกในอดีตเพื่อปรับสภาพอากาศและดินให้ดีขึ้น และเธอก็ได้นำมันมาอยู่ในอดีตเพื่อปลูกมัน แต่ตอนมาถึงเนี่ย time machine ของเธอเนี่ยได้เกิดการเสียหายเกิดขึ้น และในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยมาช่วยเธอไว้ นั่นก็คือสามีของเธอนั่นเอง เธอจึงได้ตัดสินใจที่จะอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ในระหว่างที่เธอกำลังจะตัดสินใจอาศัยอยู่ที่นี่นั้น ก็ได้พบกับเหตุการณ์สภาพผลผลิตย่ำแย่ เธอจึงตัดสินใจปลูก bio machine ที่นี่ ทำให้การใช้ชีวิตและผลผลิตของคนที่นี่นั้นดีขึ้น เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เธอถูกเรียกว่าเทพธิดา และหลังจากนั้นครอบครัวของเวล่าก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะเหตุการณ์ในครั้งนั้นเลยทำให้ทุกคนในหมู่บ้านนั้นดูแลเธอเป็นอย่างดี ทำให้ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเธอ แต่หลังจากนั้นก็ได้เกิดพายุลูกใหญ่พัดมาในบริเวณหมู่บ้าน โดยความเป็นห่วงต้นไม้ต้นใหญ่นั้น เวล่าก็เลยตัดสินใจออกมาเช็คสภาพ แต่ก็ดันถูกพายุพัดและดูดเข้าไปซะก่อน หลังจากนั้นก็โผล่มาอีกทีเนี่ยก็แปดสิบปีหลังจากนั้นแล้ว ในตอนที่เกิดเหตุ เวล่าได้บอกว่า ปกติแล้วเนี่ยต้นไม้ต้นนี้เนี่ยจะถูกปลูกและสลายไปเอง แต่ตอนนี้มันกลับอยู่มาได้ถึงแปดสิบปี และถ้าซ่อมมันได้ อาจจะกลับไปในยุคที่อยู่เหมือนเดิมก็ได้ เลยเป็นหน้าที่ของพวกโนบิตะที่จะต้องหาสาเหตุนั้น โนบิตะเลยไปถามกับทางนายกเทศมนตรีที่น่าจะอยู่ทันเหตุการณ์นั้นอย่างเลมนะและเลมเนี่ยก็ได้เล่าว่าในตอนนั้นเนี่ยก็มีพายุสายฟ้าลูกใหญ่เนี่ยผ่าลงมาตรงต้นไม้ แต่ต้นไม้เนี่ยกลับไม่เป็นอะไรเลย และดูเหมือนว่าฮามอนเนี่ยจะกลัวฟ้าผ่ามากๆ เลมก็เลยเล่าให้ฟังว่าความจริงแล้วเนี่ยนะฮามอนเนี่ยถูกเก็บได้จากใต้ต้นไม้ในตอนนั้น ในตอนที่เกิดฟ้าร้องและฝนตกหนักพอดี โนบิตะเนี่ยนำเรื่องนี้ไปบอกเวร่าถึงสาเหตุที่ต้นไม้เสียหาย แต่การซ่อมมันก็ต้องใช้เวลาอย่างมากถึง สามถึงสี่ เดือน หรืออาจจะเป็นเวลาหนึ่งปี เวร่าได้บอกกับพวกโนบิตะว่าถ้าต้นไม้ยังอยู่แบบนี้แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายได้ เพราะสายฟ้าที่ฟาดไปเนี่ยทำให้ระบบควบคุมพลังงานเสียหาย และอาจทำให้พายุรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นไปได้ และอาจจะทำให้เกิดช่องว่างกาลเวลาที่ใหญ่ขึ้น แต่ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการรีเซ็ตต้นไม้นี้ เพราะถ้าต้นไม้หายไป พวกโนบิตะเนี่ยก็ไม่สามารถกลับบ้านได้เช่นเดียวกัน และเมืองทั้งเมืองหรือโลกทั้งโลกเนี่ยอาจจะถูกดูดเข้าไปในมิติกาลเวลาก็ได้ถ้าเกิดผิดพลาดเกิดขึ้น โนบิตะเลยบอกว่าอย่างนั้นก็ให้ reset ต้นไม้ไปเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดช่องว่างกาลเวลาเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าถูกเปิดอีกครั้งเนี่ยทุกคนเนี่ย อาจจะแยกย้ายไปอยู่คนละยุคก็เป็นไปได้ และเหมือนกับการทอดทิ้งเพื่อนๆและคนในเมืองทั้งหมดเลย ก็เลยยอมให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้กลับบ้านก็ตามที แต่ดูเหมือนเวร่าก็ไม่เต็มใจมากนัก เพราะเธอเองเนี่ยก็อยากจะซ่อมต้นไม้ต้นนี้ และกลับไปเจอหน้าลูกชายอีกครั้ง แต่ด้วยความมุ่งมั่นของพวกโนบิตะ เวร่าก็เลยยอมบอกวิธีในการ reset ต้นไม้ต้นนี้ การ reset มันนั้นก็คือการขึ้นไปเด็ดใบไม้ใบแรกของต้นไม้ยักษ์ต้นนี้ และปัญหาก็คือมันเนี่ยเป็นใบไม้ที่อยู่ยอดสูงสูงยอดสูงสุด และทุกคนเนี่ยเลยตัดสินใจใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่ของโดราเอมอนในการบินขึ้นไป หลังจากบินขึ้นไปได้ไม่นานก็เกิดพายุเกิดขึ้นทำให้โนบิตะพลัดตกลงมา ฮามอนที่เห็นตอนที่โนบิตะพลัดตกลงมาพอดี เลยรีบวิ่งไปที่รากต้นไม้ใหญ่ทันที แต่ดูเหมือนว่าฮามอนจะยังกลัวที่จะเข้าไปที่นั่น เลยลังเลว่าจะเข้าไปดีไหม แต่ด้วยความเป็นห่วงโนบิตะ ฮามอนเลยวิ่งฝ่าเข้าไป และด้วยแรงของพายุก็ได้ทำให้ฮามอนล้มลง และในที่สุดเวล่า ก็ได้เจอกับฮามอน โนบิตะเมื่อเห็นอย่างนั้นก็เลยบินขึ้นไปใหม่อีกรอบ โนบิตะพยายามคว้าใบไม้ใบนั้น และให้ได้ด้วยแรงพายุที่แรงมากทำให้การคว้าเป็นไปอย่างยากลำบาก ทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน และในที่สุดก็คว้าใบไม้ได้สำเร็จ ต้นไม้ค่อยๆหดเล็กลง หดเล็กลง จนหายไปในที่สุด หลังจากนั้นทุกคนก็ร่วงลงมา พายุได้หายไป พวกโนบิตะก็สงสัยว่าความจริงแล้ว ลูกของเวล่าเนี่ยอยู่ในยุคอดีตไม่ใช่เหรอ แล้วจะเป็นฮามอนไปได้อย่างไร ในขณะนั้นราวีก็ได้โผล่มา และเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ว่าตอนที่เวล่าถูกพายุในครั้งนั้นดูดเข้าไป พายุนั้นไม่ได้ดูดไปแค่เวล่าคนเดียวเท่านั้น แต่กลับดูดหมดทั้งพ่อแม่ลูกเลย ซึ่งตอนนั้นราวีเพิ่งจะสิบขวบกว่าๆเท่านั้น ฮามอนที่ถูกดูด แล้วมาโผล่ในอีกเจ็ดสิบปีข้างหน้า และราวีก็ได้รับเลี้ยงเพราะรู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากับเด็กคนนี้ และในอีกสิบปีต่อมา เวล่าก็ได้โผล่มาเหมือนกัน เวล่าไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าไปในเมือง และเช่นเดียวกัน ฮามอนก็กลัวที่จะไปที่รากต้นไม้ใหญ่ ที่เป็นที่ที่เขาถูกทอดทิ้ง และนั่นทำให้ทั้งสองคนไม่เคยได้เจอกันมาก่อน ตอนนี้พ่อของฮามอนก็น่าจะยังอยู่ และคงจะอยู่ที่ไหนสักแห่ง แล้วก็เป็นหน้าที่ของฮามอนกับเวล่าแล้วล่ะ ที่ต้องตามหา หลังจากนั้นเวล่าก็ได้บอกกับทุกคนว่าความจริงแล้ว เธอนั้นได้ซ่อนเครื่อง time machine เนี่ยไว้ที่ใต้ต้นไม้แห่งนี้ และถ้าใช้เครื่องมือของโดราเอมอนแล้วก็ก็อาจจะสามารถซ่อมแซมได้ โดยใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ ถึงจะซ่อมแซมเสร็จ และให้ทุกๆคนเตรียมตัวบอกลากับคนที่ทำงานได้เลย โนบิตะก็ต้องคืนฟาร์มให้กับฮามอนด้วยเหมือนกัน แล้วก็ ถึงเวลาที่ทุกๆคนก็ต้องบอกลากับคนในเมือง และเตรียมตัวที่จะกลับไปสู่ยุคเดิม และนั่นก็เป็นเนื้อเรื่องของ Doraemon Story of Seasons ที่ทุกคนจะได้เล่นกัน แล้วผม Mao4K Gamer ก็ลองมาลุ้นกันครับผมว่าผมจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ทุกคนเป็นเรื่องต่อไป